สวัสดีครับ ผมข้าวนะครับ วันนี้มาอยู่กับโคลาโบใหม่กัน ตอนนี้เป็น ID หลัก น่าจะสุ่มหาแค่เมกุมินตัวเดียว มีอยู่ 7,300 น่าจะใช้แค่ตัวแหละ รูบี้เอาไว้แอคเฉยๆ เข้าเกมเป็นเมกุมินร่าง 9 ดาวนะ อาจจะสุ่มสัก 60 ตัวก่อน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกับอีก 14 นาที โอ้โห แล้วคือแบบหัวแดงมาเลยอลิส เดี๋ยวกดยกเลิกสัก 13 รอบ ส่วนตัวกับอนิเมะเรื่องนี้ น่าจะดูมาประมาณแบบ 5 ปีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่ได้ไปดูซ้ำเลย ส่วนอควาก็ไม่ได้ชอบคนพากย์ขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้เน้นเท่าไหร่ เฮ้ย มาแล้วครับทุกคน ใครยังไม่ได้ก็ขอให้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมสุ่มอีกสัก ผมสุ่มตู้ดักเนตบ้างแล้วกัน ตอนแรกจะสุ่ม 60 ใช่ไหม งั้นตอนนี้เดี๋ยว อาจจะสุ่มอีกแค่ 15 ตัวแล้วกันนะ เพราะว่าเดือนนี้เหมือนจะมีแค่ดักเนสกับเมกุมินที่ skill ค่อนข้างจะดี ส่วนอีก2ตัวก็เหมือนจะเป็นรองลงมานะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเป็นคู่เทพ หมายถึงว่าแบบเป็นตัวเด่นอะไรเงี้ย ก็อาควาก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาจริงๆอาความันก็น่ารักดีแหละ คือถ้าได้มาก็ดีนะ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เพิ่งตื่นแล้วสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มึนๆอยู่เลย อลิส ไปดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้เมกุมินมา1ตัว ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอน ID X เลยครับ มีอยู่ 4,200 กับอีกแค่ 6 ตัว คือมีน้อยมากเลย เดี๋ยวจะสุ่มสัก 300 ตั๋วแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่สิ 300 ทอง เฮ้ย ไม่ใช่ 300 เพชร นี่ไปเล่นอสูเรนเยอะเกินไง แล้วแบบสับสนกับทองกับคิ้ว ตั๋วอะไรเงี้ย ก็ น่าจะแบบปั้นถึงเดือนกุมภาไม่ก็มกรา แล้วก็ขายทิ้งไป เดี๋ยวฟาร์มให้ เจ้าของ ID คนใหม่ซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร 300 ถ้ามาใน 300 เลยก็น่าจะดีนะ 7 ตัวตัวแรก บราวโมจิ แต่ว่าไปผมก็ไม่ได้สุ่มแบบ 300 มานานเหมือนกันนะ Yes มาแล้วอควา ถือว่าได้ก็สบายใจอยู่เหมือนกันนะ ตัวที่4มายังไม่ใช่ ตัวที่5 ถ้าเมกุมินมานี่ ID 2กับ3เดี๋ยวรีบเปิดเลย โอเคไม่มา ถือว่าได้มาตัวหนึ่ง เอาไงดีนะ อีกสักรอบดีไหม อีกสักรอบเลยแล้วกันนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อาจจะไปสุ่มตัวอีกทีตอนกลางเดือนแทน ส่วนรูบี้ก็น่าจะเก็บแล้ว ไม่อยากใช้เยอะเท่าไหร่ ตัวแรกก็เป็นช้างเลย ตัวที่2 ทำไมมีล้างว่าจะไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่ามีกบพอหรือเปล่า แต่เหมือนว่ากบ อัลตร้าจะหมดเหมือนกันนะ อดีนี้ โอเค เกลือ ถ้างั้นก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เราไว้เจอกันตอน ID 2 กับ ID 3 งั้นก็ไปแล้ว บาย